ไปไร ไปไร <laughs> เออสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เรามาดูรถไถคันใหญ่ๆกันเหมือนเดิมครับ เมื่อวานมาไถวันนี้มาปั่น <coughs> พร้อมหว่านนะ กับเครื่องหว่านข้าว ที่เสี่ยสุนจัดมา โอ้ หว่านของตัวเองให้ดูเลยครับแม่ลูกค้าไม่ต้องกลัว เพราะว่าของตัวเองก็ใช้ตัวนี้แหละ ไม่ เสียงแบบโหดๆมันๆเลยพี่น้อง ปาดปาด ปิ้วๆด้วย ถังหว่านข้าวครับ รู้สึกว่าจะมีคนสนใจเยอะเลยเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเบอร์โทร ร้านเขานะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีคนสนใจ เยอะพอสมควรว้าว เอ็ม แปดห้า มันจะแน่สักแค่ไหนวะ <laughs> อย่าลองครับอย่าลองเดี๋ยวลมจับเหมือนรอบก่อนไม่ไหวครับ วิ่งตามรถไถนี่ อย่าหาทำนะพี่น้องนะ โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเติมข้าวแล้วก็จะไปดูเบอร์โทรนะเพราะว่า มีคนสนใจเยอะอยู่
เอา หนึ่งโอ้ยหนอ
โอ้หนอพวายเองหนอ
ก็จะเล่นเราทาง
ฮะ คนสนใจเยอะเลยอ่ะ คนสนใจเยอะเลยเครื่องหว่านข้าวอ่ะเครื่องหว่านข้าวเออ
เล็กเล็กแบบ
ฮะ
เล็กใช่ไหม มันแกไม่ได้
เอานี่ครับใครสนใจโทรสอบถามดูนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
เราสบายเนาะ
เออใครสนใจตามนี้เลยนะครับเครื่องหว่านข้าว เสียบปลั๊กพร้อมใช้งาน
ร้ายเกือบหมด
ราคาพร้อมติดตั้งถึงหน้าบ้าน โอ้ค่าพันอย่างดีเลยนะ
อืมซื้อมาใหม่เมื่อกี้
ฮะ
ซื้อมากี่ปาดมือเนอะยังไม่คมหรอมั้ง
ยังไม่คมหรอ
มันไวเลย ถ้าตีถ้าใส่ได้อย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเจ้าของรถ เอามาใช้เอง
ลองแล้ว
ฮะ
ลองแล้ว
ลองแล้ว อันนี้ข้าวลูกเท่าไหร่
ฮะ
สอบเท่าไหร่
หกร้อย ให้เขาถุงบักไงไหมแปดร้อยไหม
ข้าวขนาดนี้กระสอบละหกร้อย แต่ปุ๋ยกระสอบละพันหก <laughs> น้ำมันลิตรละสามสิบห้าบาท <laughs> มวนหลาย
ใส่ไว้ใช่ไหม เลย
เอ๊ะไม่หมดก็ค่อยเอาออกก็ได้ดิ
ไม่หมดเราก็ถอดปลั๊กตัวหนึ่งมันก็ปั่นออกแล้วก็เอาถุงปุ๋ยมาโรย
เออ
ก็ได้
ไม่หมดก็ใส่กระสอบไว้ให้พี่ก็ได้
แถวนั้นสนใจเยอะวะ
ไม่เห็นเขาคอมเมนต์มาเขาอยากได้เยอะนะเห็นเขาสนใจนะโทรสอบถามเลยนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ
โทรมาทางผมก็ได้บวกเพิ่มพันหนึ่ง
<laughs> ไว้นี่น่าเลือดเว้ย
ไปไปเลย
เครื่องหว่านข้าวหว่านแล้วก็ปั่นเลยพี่น้องใครไม่ปั่นก็ใช้ผานไถได้นะ ใช้ผานแล้วก็ ไถคาดได้เลย เฮ้ยลองดูหน่อยดิ เอ็ม แปดห้า แน่แค่ไหนวะ โอ้หวานแล้วครับ หวานแล้วครับ เอาดิแน่แค่ไหน เอ็ม แปดห้า นะเอาดิ ไปละเอาเอา เอาเอาไปละ โอ้ยแซงเลยแซงอ่ะ หวานแล้วครับ โอ้ แดดเองเจ้าหอนเป็นล่มแท้ๆเลยแบบนี้ นี่ครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ไม่ไหวครับ <laughs> ปวดขาพี่น้อง โอ้ เรื่องราคานะครับโทรสอบถามกับทางร้านเอาเองเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้นะครับ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกเอ่อ ค่าน้ำมันน้ำมันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีพร้อมติดตั้งถึงหน้าบ้านราคาเท่าไหร่ก็โทรสอบถามเอาเองเลย โอ้ หายใจไม่ทัน ประหยัดคนงานครับ ถ้าเรามีรถไถก็ พร้อมหวานมาคนเดียวก็ทำได้ครับแบบนี้ เออ เขาลองแล้วนะครับทุ่งหนึ่ง เขาลองหว่านมาแล้วทุ่งหนึ่งก็ถือว่าข้าวงอก สวยงามครับเสมอดี โอ้ไม่ ไปแล้วครับ เห็นมีคนสนใจเยอะผมเลยกลับมา อ่าพอดีวันนี้เขาหวานพอดีก็เลย กลับมา ถ่ายให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ถ้าเตรียมดินได้สวยๆก็จะปั่นก็ได้ได้ดีแบบนี้ครับ อันนี้เพิ่งไถเมื่อวานวันนี้ปั่นหวานเลย เม็ดข้าวกระเด็นถึงนี่เลยพี่น้อง ลงตมกันหน่อยปะ โอ้มีเป๊ครับ <laughs> ตรงนี้แฉะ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 นิดนึง โอ้ ทางนี้ไม่มีน้ำครับแต่ทางบ้านไม่ได้เลยครับ แม้แต่รถไถเดินตามยังไถบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับถ้าเตรียมดินได้ดีๆก็จะปั่นได้สวยแบบนี้แหละ ประหยัดข้าวพันธุ์ด้วยนะ เห็นปาซุนบอกว่าประหยัดข้าวพันธุ์ด้วย หรือว่าอาจจะเป็นที่การที่เราเปิดปิด อ่าแล้วก็ให้ออกน้อยออกมากหรือเปล่า <coughs> แต่ว่าประหยัดข้าวพันธุ์ก็มีส่วนครับ นี่ครับออกดีอยู่ ผมกะจะวิ่งตามให้ดูแหละแต่ไม่ไหวครับ <laughs> อากาศร้อนเดี๋ยวจะเป็นลม เดี๋ยวจะได้โทษรถโรงพยาบาลมาครับเอาครับโอ้ <coughs> เอา น่าจะหน้าสุดท้ายอันนี้คือหว่านไปเป็นหน้าเป็นหน้าเลยนะ เออ หน้าเราเลย เราหว่านไปเราไถเดินรถไปตรงไหนก็หว่านไปตรงหน้าเราเลยครับ โอ้ถ้าดินหมาดๆแบบนี้นี่งอกดีเลยนะ แถวบ้านมีแต่ขี้ตมพี่น้องโอ้ รถไถกับไถยาก เนี่ยถ้าดินขนาดนี้พอดีเลย มันจะมีความชื้นนิดหน่อยแล้วก็โดนแดดโดนอะไรก็จะงอกไว อย่างใครไม่มีโรตารี่ก็สามารถติดตั้งได้ครับ ใส่เป็นผานไถเอา ไม่งั้นเขาติดหอดทั้งหัววะ เออเออ มันเขาเหรอครับสนุกเขาเหรอพี่น้อง นี่เวลาเรามาหัวงานเราก็ปิดไว้ครับ เวลา เราผ่านหัวงานเราก็ปิดไม่ต้องให้ข้าวออก นี่เวลานี้เราก็ค่อยเปิดที ปั่นไปเลยครับ ถ้ายังไม่เนียนพอก็ซ้ำมันรอบสองอีกมันจะไปไหนทีนี้ แกลองไปทุ่งหนึ่งแล้วของแกอาจจะลองแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าแล้วก็มาปีนี้แกก็เลยตัดสินใจซื้อครับ พอตัดสินใจซื้อก็ถือว่าผลออกมาก็คือข้าวงอกสวยนะครับข้าว งอกดีเลยเสมอดีครับ นี่ ไปแล้ว ถ้าไม่มีน้ำนี้โอเคเลย ถ้าเป็นตมๆไม่ทำไม่ได้ครับ เน่าหมด ลอตเตอรี่ตัวนี้น่าจะรอบช้านิดนึงอ่ะ
พอ พอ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 
พอพอป้าสั่งพอแล้ว อุ้ย พอไม่ได้ครับ
อันนี้จำเรื่องมันได้เลย
ซื้อมาเท่าไหร่กัน แล้วจะดีซื้อมาเท่าไหร่ หมื่นแปด แปดเลย ใจ
อ่ะเรียบร้อยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปั่นลง
อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อท้ายคลิปกันอีกนิดนึงครับ นะครับ นี่เบอร์โทรเหมือนอย่างเคยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ ตัวนี้หกไร่โอ้ ไอ้เพชรกี่ไร่นะหกไร่หรือเจ็ดไร่ เจ็ดไร่ เจ็ดไร่หมดไปประมาณหมดไปเจ็ดกระสอบพอดีเนาะ กระสอบละยี่สิบห้ากิโล
เป็นข้อพันที่เขาคัด ยามาเลยรสชาติดีเลย
อ๋อนี่เป็นข้าวพันธุ์อย่างดีนะ ข้าวพันธุ์อย่างดีป๋าสุนก็เลย นี่ครับ มันจะ มันจับจับฝาดีไหมดิ ก็จะเป็นข้าวประมาณนี้ ข้าวพันธุ์ที่คัดพิเศษมาก็จะมี อะไรวะเนี่ยน้ำยาสีชมพูเหรอ อ่ะปิด เจ็ดได้หมดประมาณเจ็ดกระสอบเจ็ดกระสอบก็กระสอบละยี่สิบห้ากิโลครับเป็นข้าวพันธุ์นะครับอย่างดี ก็จะหมดข้าวพันธุ์ประมาณนี้ครับอยากได้หนาได้บางสามารถปรับ ปรับปรับหนาบางได้นะครับออกเยอะออกน้อยสามารถ ปรับได้นี่ ตามสั่งเลยนะครับ
อันนี้ดึงเปิดอันนี้ปรับความเร็วนะ
ใช่ ก็จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าเลยนะครับ
เหมือนที่เปิดผมก็ใส่ปุ๋ยได้อยู่แล้ว
นี่ครับ
ใช้ไอ้สองตัว
เออตัวหนึ่งปั่นมาตัวหนึ่งปัดเงี้ย
ตัวหนึ่งมันปั่นใส่อันนี้ ตัวหนึ่งมันปั่นกระจาย
เออ โอเคครับผมใครสนใจก็ลองโทรสอบถามดูนะครับ
ทำเองนี่แหละทำได้อยู่
โอเคครับผม